สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเพจเรื่องของกูรูกับผมไก่วิทยวัฒน์ครับสำหรับ อี พี ที่แล้วพระรูปเหมือนใบโพของท่านเจ้าคุณนอปี สองห้าหนึ่งสาม มีหลายๆท่านส่งข้อความมาครับว่าเมื่อมีพระรูปเหมือนแล้วอยากดูพระพิมพ์นาคปกด้วยได้ครับไก่จัดให้สำหรับ อี พี นี้นะครับพระนาคปกใบโพปี สองห้าหนึ่งสาม ดูอย่างไรไปชมพร้อมกันครับพระนาคปกใบโพปี สองห้าหนึ่งสาม จากรูปตัวอย่างนะครับเป็นเนื้อนวโลหะวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับพระพิมพ์นี้จะเป็นพระที่ทำการฉีดเหวี่ยงในเทคโนโลยีการสร้างพระหลังปี สองพันห้าร้อย วิธีการฉีดเหวี่ยงจะเป็นที่นิยมมากและพระที่ออกมาจะสวยคมชัดลึกผิวพรรณจะเนียนเรียบตึงไม่ว่าจะเป็นเนื้อนวโลหะเนื้อเงินหรือเนื้อทองคำพระจะไม่ปรากฏผิวเม็ดทรายหรือผิวเป็นคลื่นครับวิธีการสังเกตจุดแรกนะครับเศียรพญานาคตัวบนสุดตำแหน่งที่ สิบสองนาฬิกาจะคมชัดลึกเม็ดตาจะกลมและนูนเด่นชัดมากครับจุดที่สองนะครับฝั่งขวามือพระซ้ายมือเราจะมีเลขศูนย์และคำว่าสุโขวิเวโกตรงนี้เป็นการหล่อจมในพิมพ์ครับจะต้องคมชัดลึกและบริเวณเก้านาฬิกาจะมีโค้ดณตอกอยู่ครับซึ่งโค้ดณตัวนี้ทำการตอกบนพื้นที่เรียบดังนั้นเส้นแตกภายในโค้ดณจะคมชัดมากครับเช่นกันครับโค้ดณตัวนี้จะตอกในพระรูปเหมือนใบโพฉะนั้นลักษณะหัวตัวณ จะเป็นคลื่น คล้ายนักกล้ามหรือแขนคนครับฝั่งซ้ายมือพระนะครับจะมีคำว่าวิเวโก ตรงนี้ต้องเป็นร่องลึกลงไปนะครับ และผิวพระของพระนาคปกใบโพปีหนึ่งสามถ้าพระที่ไม่ผ่านการใช้มาผิวด้านในจะเป็นปูนสีส้มครับแห้งสนิทตรงนี้จะทำให้พิจารณาได้ง่ายขึ้นว่าพระองค์นี้แท้ดูง่ายครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นยันน้ำเต้าสามชั้น และมีฉายาของท่านคือธรรมวิตโก ตรงนี้จะต้องคมชัดลึกครับ เรามาดูภาพด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ครับตามมิติที่ผมว่า เศียรพญานาคตัวบนสุดนะครับ จะต้องคมชัดลึกและนูนเด่นมากครับ เพื่อนๆเห็น ซอกด้านข้างไหมครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาผิวปูนแป้งตรงนี้จะเป็นสีส้มครับผมเรียกว่าปูนกันไฟ และใต้ฐานพระนะครับจะเป็นเลขไทยสองห้าหนึ่งสามตรงนี้จะคมชัดลึกเช่นกันครับแต่มีบางองค์ที่ตื้นเราจึงต้องมาสังเกตตรงรอยช่อของพระครับพระทำการฉีดเหวี่ยงจะเข้าช่อบริเวณใต้ฐานนะครับเมื่อฉีดออกมาสำเร็จเป็นองค์พระแล้วจะทำการแต่งตะไบตรงนี้จะเป็นตะไบเบอร์ละเอียดครับ สำหรับค่านิยมของพระพิมพ์นาคปกใบโพธิ์ปี สองห้าหนึ่งสาม นะครับ เนื้อทองคำสวยๆหลักแสนปลาย เนื้อเงินอยู่หลักแสนต้นๆ และเนื้อนวโลหะ องค์หนึ่งหลายๆหมื่นครับ ถ้าเพื่อนๆเจอสวยๆ ผมแนะนำให้เก็บไว้ รับรองไม่ผิดหวังครับ เพื่อนๆสามารถแนะนำติชมและส่งข้อคิดเห็นต่างๆ มาได้ตามที่อยู่นี้ครับ อี พี หน้าจะเป็นพระอะไรติดตามได้ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ